สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญมากนะครับ มาย้ำเตือนท่านผู้ชมกันนะฮะ คือหลายคนเนี่ยน่าจะทราบกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะฮะผมกำลังพูดถึงกิจกรรม UEFA Euro 2020 Match Day Predict the Winner Campaign นะครับผมหรือว่ากิจกรรมทายผลผู้ชนะ UEFA Euro 2020 นะฮะ ที่สำคัญก็คือรางวัลนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครทายถูกนะครับว่าทีมชาติอะไรจะเป็นแชมป์นะครับรับไปเลยครับผม100 ล้าน My Club Coin หรือว่า100 ล้านทองครับโอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ100 ล้านทองนะฮะสำหรับคนที่ทายถูกนะครับว่าใครเป็นแชมป์แล้ว เอาไปหารเฉลี่ยกันสำหรับคนที่ทายถูกครับ <laughs> ท่านผู้ชมคิดดูว่าคนเล่นเกมนี้มีเท่าไหร่ครับไม่ใช่แค่ PES Mobile อย่างเดียวนะ PES ทุกแพลตฟอร์มนะฮะ PES ทุกแพลตฟอร์มนะครับ PES Console PES PS4 ครับเอาหมดท่านผู้ชมแล้วก็ใครทายถูกเนี่ยโอ้โหกี่ ID ล่ะแล้วก็ไปหารกันครับ100 ล้านทองครับแต่ว่าอันที่เราไม่ต้องลุ้นก็คือ scout 5 ดาวครับ11 ใบนะฮะสำหรับทีมชาติที่เราทายไว้นะฮะ ทายถูกหรือไม่ถูกไม่เป็นไรครับเราได้ scout แน่ๆครับ11 ใบครับอันนี้อยากจะให้ทุกคนเล่นกันเลยครับเพราะว่าใช้เวลาไม่นานครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มีทีมชาติเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเยอะมากนะฮะตามรายชื่อนี้เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะครับก็ ทราบผลรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ4ทีมสุดท้ายที่เข้ามารอบรองชนะเลิศนะครับมีทีมชาติอะไรบ้างแล้วเราควรจะ ทายทีมชาติอะไรกันดีนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมในเว็บไซต์ของโคนามิโดยตรงนะครับมาครับตอนนี้เราเข้ามาที่เว็บไซต์โคนามิโดยตรงนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ4ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ามาในรอบรองชนะเลิศนะครับก็มีเบลเยียมฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็โปรตุเกสครับมาดูเส้นทางของทั้ง4ทีมนิดนึงนะฮะเราจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะทายผลทีมไหนเป็นแชมป์ดีนะครับเบลเยียมครับเอาชนะตุรกีมาได้6-1ในรอบ16ทีมครับในรอบ8ทีมนะฮะเอาชนะเต็ง1อย่างอิตาลีมาได้6-1ครับฝรั่งเศสครับเอาชนะยูเครนมาได้ในรอบ16ทีม7-0นะฮะในรอบ8ทีมก็เอาชนะ โปแลนด์มาได้นะครับ5-2นะครับมาดูทางฝั่งขวามือกันบ้างนะครับผมเยอรมนีนะครับเอาชนะอังกฤษมาอย่างฉิวเฉียดในรอบ16ทีม4-3ครับแล้วก็เอาชนะสเปนมาได้6-1แหมชนะกันแบบว่าโคตรห่างนะครับสกอร์ส่วนทีมสุดท้ายครับโปรตุเกสครับเอาชนะออสเตรียมาได้6-1ในรอบ16ทีมนะฮะและในรอบ8ทีมสุดท้ายก็เอาชนะรัสเซียมาได้6-1โอ้โหทำไมชนะแบบว่า ห่างกันเหลือเกินนะฮะมีเยอรมนีกับอังกฤษที่ชนะแบบฉิวเฉียดเท่านั้นนะท่านผู้ชมส่วนผลงานรอบแบ่งกลุ่มครับอิตาลีชนะ3นัดรวดนะฮะโอ้โหประตูบวก15ครับ เบลเยียมก็ชนะ3นัดรวดเหมือนกันนะฮะเสียไป2ประตูครับบวก17เลยทีเดียวนะฮะถือว่าผลงานเนี่ยโอ้โหไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะครับแต่ละทีมเนี่ยแบบ เสียประตูน้อยมากนะครับผมอ่ะกลุ่มนี้ไม่มีใครเข้ารอบนะครับข้ามไปอังกฤษก็ไม่เข้ารอบนะครับข้ามไปฮะสเปนก็ตกรอบไปแล้วนะครับโปแลนด์ตกรอบไปแล้วครับมาดูกลุ่มนี้ครับกลุ่ม F ครับเข้ารอบมาถึง2ทีมครับฝรั่งเศสนะฮะกับเยอรมนีนะครับผมฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่1ของกลุ่มนะฮะชนะ3นัดรวดครับเยอรมันเนี่ย แพ้1นัดนะฮะก็คือแพ้ให้กับฝรั่งเศสนั่นแหละดูครับฝรั่งเศสชนะเยอรมันมา5-2นะฮะนี่เป็นข้อมูลไว้ครับท่านผู้ชมเราจะได้ทายผลได้ถูกนะครับว่าจะเลือกทีมอะไรดีฮะ อ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะรอบรองชนะเลิศที่เหลือ4ทีมนะครับเบลเยียมเจอฝรั่งเศสนะครับเยอรมนีเจอโปรตุเกสนะครับท่านผู้ชมลองตัดสินใจโดยพิจารณาจากผลงานที่ผ่านมานะฮะรวมถึงนักเตะที่มีในเกมนี้นะฮะว่าทีมชาติใดนะครับจะคว้าแชมป์ไปครองในรายการนี้นะครับผมส่วนตัวผมเองผมจะเลือกฝรั่งเศสนะครับท่านผู้ชมจะเลือกทีมอะไรนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครทายถูกก็รับไปเลยครับ100ล้านทองนะฮะอย่าลืมนะครับเอาไปหารกับคนอื่นๆที่ทายถูกด้วย <laughs> อ่ะส่วนการทายผลทำยังไงครับง่ายมากครับเราไม่ต้องไปเข้าเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปทิ้ง user password ให้มีความสุ่มเสี่ยงนะฮะท่านผู้ชมเข้าไปที่เมนู extra นะครับ user profile ตรงนี้เลยนะฮะเราแค่ไปเปลี่ยนโมเดลทิ้งไว้ครับโมเดลทีมฮะกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ยุโรปนะครับทีมชาติยุโรปนะเพราะว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโรเนาะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับเลือก4ทีมนี้เท่านั้นนะอย่าเลือกทีมอื่นทิ้งไว้นะฮะเลือกทีมอื่นหรือว่าเลือกสโมสรหรือเลือกอะไรเนี่ยนอกเหนือจาก4ทีมนี้นะฮะท่านผู้ชมจะไม่ได้ scout 11ใบ5ดาวอย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดว่าจะเลือกทีมชาติอะไรก็กดเปลี่ยนโมเดลไว้ครับสมมติผมเลือกฝรั่งเศสผมก็กดฝรั่งเศสไว้ครับแค่นี้เองฮะแค่นี้เองครับนี่คือการทายผลนะฮะว่าฝรั่งเศสจะคว้าแชมป์ไปครองครับถ้าเกิดว่าฝรั่งเศสไม่ได้แชมป์ผมก็จะได้ scout ของฝรั่งเศส5ดาว11ใบนะฮะท่านผู้ชมและที่สำคัญครับเราจะต้องเลือกไว้ก่อนวันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันพฤหัสบดีที่13สิงหาคมนี้เท่านั้นนะเนี่ยท่านผู้ชมดูคลิปผมจบแล้วก็ไปเปลี่ยนรอไปเลยนะฮะท่านผู้ชมกันลืมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราทายผลไม่ถูกเราจะไม่ได้ทองแต่ว่าเราได้ scout นะฮะ scout มันสำคัญยังไงครับโดยเฉพาะ scout 5ดาวครับท่านผู้ชมผมจะบอกว่าผมตุน scout ไว้เพียบเลยนะฮะเพื่อเอาไว้เปิดใน PES 2021 ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเปิดใน PES 2020 นี่นะเดี๋ยว PES 2021 มานะฮะท่านผู้ชมก็จะได้เป็นนักเตะ carry นะฮะท่านผู้ชมใครอยากได้ base ตุนไว้ครับผมใครอยากได้ base player ตุน scout ไว้เยอะๆครับเราเอาไว้เปิดใน PES 2021 จะคุ้มกว่านะฮะตุนไว้เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ผมลบ scout 1ดาวทิ้งเพียบเลยครับแล้วก็ตุน4ดาว5ดาวไว้นะครับกำหนดการนะครับผมสำหรับใครที่ทายถูกนะฮะจะได้ทองวันที่27 สิงหาคมครับสำหรับ scout เนี่ยเราจะได้เลยในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมที่ 13 สิงหาคมเมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ